โอเคครับ วันนี้มาออกกำลังกาย CrossFit ที่ MRT ภาษีเจริญนะครับ ยิมเพิ่งเปิดใหม่ มาลอง test ยิมนะครับว่ายิมดีไหม แต่ว่าผมดูจากรูปแล้ว อย่างเด็ดสีสวยมาก เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้จะ ได้เล่น workout อะไรบ้างนะครับ
โดยจุดกำเนิดของ CrossFit นะครับ เริ่มต้นที่ปี 2000 ที่เมืองซานตาครูซรัฐแคลิฟอร์เนีย ที่มีลุงเกรกแกสแมน อดีตนักยิมนาสติกและโค้ชฟิตเนส ได้ก่อตั้งการออกกำลังกายแบบ CrossFit ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายในการสร้างโปรแกรมเพื่อการฝึกที่เน้นการเคลื่อนไหวที่หลากหลายและความเข้มข้นสูง ในปี 2100 ลุงเกรกแกสแมนก็ได้เปิดเว็บไซต์ .com ขึ้นมา เพื่อเป็นการเผยแพร่โปรแกรมออกกำลังกาย หรือที่เราคุ้นหูกันว่า Workout of the Day เรียกสั้นๆว่า WOD นั่นเอง ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วในกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร และนักดับเพลิง เนื่องจากโปรแกรมช่วยเพิ่มความแข็งแรงโดยรวมและความทนทานที่จำเป็นต่อในการทำภารกิจ และ CrossFit ก็ฮิตติดเป็นกระแส โดยในปี 2005 มียิมที่ถูกเรียกว่า CrossFit ยิมมากถึง 13 แห่ง และเพิ่มขึ้นมากกว่า 13,000 แห่งในปี 2016 ปัจจุบันมีสมาชิกที่เป็น CrossFit ยิมมากกว่า 1 ล้านคน หลักการออกกำลังกายแบบ CrossFit คือการฝึกที่หลากหลายและเข้มข้น โดยผสมผสานระหว่างการยกน้ำหนัก cardio และการออกกำลังกายแบบยิมนาสติกหรือเรียกว่า bodyweight เข้าด้วยกัน และนี่คือจุดกำเนิดของ CrossFit จากลุงเกรกกาสแมนสู่การเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมทางฟิตเนส
ก็เดี๋ยว part แรกนี้เล่นเป็นตัว on the 2 minute นะครับ squat clean 2 squat clean นะครับ ก็เดี๋ยว build up ที่ 80% ถึง 90% เล่นน่าจะสัก 4 ถึง 5 เซต เดี๋ยวดูกันแต่คิดว่าไม่น่าจะเกิน 5 เซตนะครับ อยากเล่น 100 โล 100 โล 2 ที เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยว warm ต่อ โอเคครับ เซตที่ 2 อันนี้ warm อยู่นะ โอเค ตอนนี้ 80 โลนะครับ 2 ที let's go โอเค เดี๋ยวเซตหน้า เริ่มเซตแรกแล้ว เริ่มมัน step โอเค for now ตอนนี้ 90 โลครับ เจอกัน เซตแรก start โอเคเซต2ไปต่อที่ 95 โล 2 ทีครับผม รอด ต่อไป 100 ครับ เซต3โอเค เซต3เฮียเกือบไม่รอด เซต4ครับ รอด โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเป็น conditioning นะครับ คือ cardio เลยเดี๋ยววันนี้เราเล่นเป็น 5 ราว for time 18 alternate dumbbell snatch นะครับ 22.5 กิโล แล้วก็ 15 cal row แล้วก็ 12 toe to bar 5 ราว time cap 15 นาที โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเล่นทันไหมนะครับ โอเคครับ จบ ไม่ไหว เล่นไป4เซตพอ 4 เซตพอ เพราะหมดแรงนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปวิ่งที่สวนเบญอีก 30 นาที หรืออาจจะ 8 กิโลดูก่อนโอเคเล่นไม่จบนะครับ เล่นไปแค่ 4 รอบ แต่ก็เกือบ 15 นาทีอะ4 รอบไม่แต่เล่น 5 รอบก็ไม่น่าทัน 5อ่ะเล่น 5 รอบไม่น่าทัน 15 นาทีเหมือนกัน โอเคนะ ก็ชิวๆเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอเคครับผมออกกำลังกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับบ้าน ก็ผมว่ามาเล่นตอนกลางวัน แสงสวยดีแล้วก็เท่ด้วยนะครับ ก็มาได้นะครับที่ MRT เพชรเกษม เอ้ยไม่ใช่ MRT ภาษีเจริญนะครับ ซอย เพชรเกษม 37 นะครับ เพชรเกษม 37 เจอกันครับ